สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวมา แนะนำเกมสำหรับเด็ก ก่อน ก่อนประถมนะครับ อ่าก็จะเป็นระดับชั้นอนุบาลนะครับ เรียกว่าตั้งแต่สองขวบขึ้นมาเนี่ย น่าจะเหมาะเลยนะครับอ่าทำจากลังกระดาษเลยนะครับ เลยนะครับให้ฝึกต่อรูปทรง ทางเรขาคณิตนะครับ อันเนี้ย ทำเป็นตัวอย่างฮะเผื่อคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่มีลูกเล็กอยู่ในบ้านนะครับเอาไป ทำให้เขาได้นะครับ เอา <laughs> ยังไงอะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นฝึก การกล้ามเนื้อมือด้วยนะครับในการหยิบจับ ทำมาจากลังกระดาษ ที่ส่งพัสดุมานี่นะครับง่ายๆเลยนะครับ นอกจากนี้พอกรณีนี้นะครับรูปนี้เนี่ยทำเป็นรูปทรง ทางเรขาคณิตเราก็จะได้ฝึก เขาเรียกว่าอะไรความรู้สึก เชิง ทางคณิตศาสตร์ด้วยนะครับ ความรู้สึก เชิงจำนวนนะครับ รู้สึกว่าผมจะต่อผิดแล้วนะครับ ก็แบบนี้มันก็จะ ทำให้ฝึกการสังเกตด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่นะครับ ทำทำเล่นทำให้คุณลูกเล่นนะครับ ก็จะได้เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือ คุณครูนะครับที่มี เด็กๆระดับชั้นเล็กๆนะครับจะเอาไปเป็นแนวทาง ก็ยินดีเลยนะครับ เรียบร้อยครับก็จะ พอต่อเสร็จนะครับเราก็จะได้รูปเรขาคณิตออกมาอย่างนี้นะครับ เป็นรูปวงรี สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมและวงกลมนะครับ เราอาจจะแทรกด้วยการสอนสีนะครับ ว่าอันนี้เป็นสีอะไรนะครับ สีน้ำเงินภาษาอังกฤษว่าไงสีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไงสีแดงภาษาอังกฤษว่าไง สีฟ้าภาษาอังกฤษว่าไง เป็นต้นนะครับหรือสามเหลี่ยมภาษาอังกฤษว่าไงสี่เหลี่ยมภาษาอังกฤษว่าไง วงกลมวงรีภาษาอังกฤษว่ายังไงก็สามารถ สอนได้ประยุกต์ได้จากสื่อ ชุดนี้นะครับ บ้านไหนเอาไปลอง เล่นกับเด็กๆแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ